รู้รักภาษาไทย
ตอน ขิงก็ราข่าก็แรง
เป็นอะไรครับพี่พศทำไมทำหน้านิ้วคิ้วขมวดแบบนั้นครับ
ก็วันนี้คนข้างบ้านเขาทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันขิงก็ราข่าก็แรงจริงๆพี่หมดสมาธิทำงานไม่ได้เลยจ้า
ขิงก็ราข่าก็แรง แปลว่าอะไรคะพี่พศ
ขิงก็ราข่าก็แรงเป็นสำนวนหมายถึงร้ายพอกันหรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมลดละให้กัน
แล้วคนทะเลาะกันเกี่ยวอะไรกับขิงและข่าล่ะครับ
สำนวนนี้เป็นสำนวนเปรียบเทียบขิงกับข่าเป็นพืชที่มีรสเผ็ดร้อนเหมือนกันเราจึงเปรียบเทียบคนที่มีอารมณ์ร้อนหรือร้ายพอกันว่าขิงก็ราข่าก็แรง
โลกร้อนผู้ใหญ่ก็เลยใจร้อน
โอ้โห เล่นสรุปง่ายๆไปโทษโลกร้อนเลยเหรอใจดี
นี่ก็พอกันเลยขิงก็ราข่าก็แรงทั้งคู่เราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ